ครับตัวนี้เป็น Infinix Hot 50 Pro Plus นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันทางลัดเพื่อนจะเห็นว่า Wi-Fi นะครับ ไอคอนตัวนี้นะครับ ปกติไม่มีนะครับ เราสามารถที่จะ setting เป็นค่าทางลัดได้นะครับ เราลบออกไปก่อนนะครับ วิธีการเปิดนะครับก็คือให้กดค้างที่ตัวตั้งค่านะครับ ก็จะขึ้น pop up ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นกดค้างที่ขีด3ขีดนะครับ แล้วก็ลากวางนะครับ ก็สามารถตั้งค่า Wi-Fi เป็นทางลัดได้นะครับ ไม่ต้องไปเปิดที่ศูนย์ควบคุมนะครับเข้าถึง Wi-Fi ได้สะดวกนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับ Infinix Hot 50 Pro Plus รุ่นอื่นก็น่าจะทำได้สำหรับ XOS นะครับเพื่อนๆลองใช้ดูนะครับ